ตั้งแต่ครับ
ใช่เหรอ
โอ้ที่แรกเขาขับมาเขาบีบแต่ปิ๊กปิ๊กผมว่าตกใจผมไปเลยแล้วตอนนี้แม่งสตาร์ทอยู่แล้วแหละเอาปั๊บปั๊บปั๊บ
อ่า เรียบร้อย
ผมก็บอกว่าพี่รถผมไม่ติดแล้วผมไปไหนไม่ได้แล้วโอ้บอก นี่พี่แบงค์เอาอันนี้มาทุกคน แบบทำอาหารนะครับอันนี้รถพี่โอ๊ต
นี่นี่นี่
อะไร
รถทำหมดสองสามสี่แสนนี่ดูมือลิงดูมือลิง
เออ ทำไม
ดูมือลิง
โอเคทุกคนก่อนที่เข้ารับชมคลิปผมก็มีเกมมาแนะนำของแอป เอส พี ที แปดเก้า นะครับผมเขามีเกมให้เลือกเล่นมากมายมากกว่าพันเกมนะยี่สิบเอ็ดค่ายดังนะทุกคนเออก็ใครที่ชอบเล่นเกมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดแล้วตอนนี้นะทุกคนสมัครตอนนี้รับไปเลยยี่สิบโบนัสเปอร์เซ็นต์นะครับผมรีบไปสมัครนะแล้วต้องบอกมาจากช่อง Champion Channel เลยนะเออเขาบริการแบบว่าฝากถอนด้วยระบบ auto อะทุกคนใครที่ไม่มีบัญชีธนาคารก็สามารถ transfer ผ่าน True Money Wallet ได้ด้วยนะสะดวกสบายทุกคนบอกเลยว่าต้องเข้าไปลองกันแล้วแหละเกมเยอะมากแล้วเขาแจกโบนัสดีมากนะทุกคนช่วงนี้แบบโบนัสแบบแตกรัวๆเมื่อกี้กับเพิ่งไปนั่งกดมาแบบชิวๆนะทุกคนก็แอปเลจี้แอป เอส พี ที แปดเก้า บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีปัญหาอะไรสามารถทักหาแอดมินได้ตลอดเลยนะครับผมไป
โอเคทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชนั่นเองแล้วก็มิตรรักคนหนึ่งและสิ่งกันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม Champion Channel นะทุกคนเออผมเลยแบบเปิดคลิปก่อนไง ผมกลัวแบบว่าไมค์มันช็อตอ่ะ เพราะว่าไมค์ไม่ค่อยดีแล้วผมก็เลยแบบเปิดคลิปไปก่อนนะทุกคน ไม่แม่งไงอะแดปเตอร์พังว่ะทุกคนเออโคตรเซ็งอ่ะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ถึงที่พักรถ <laughs> ไม่รู้ถึงที่ไหนนะครับผม คือแบบเมื่อกี้พี่เฟรมโดนพี่โอ๊ตไหมครับ
อะไรครับ
เมื่อกี้พี่เฟรมโดนพี่โอ๊ตไหมครับ
ยังครับยังไม่ได้ขี่ครับ
โดน โดนใบสั่งคนละกี่ใบครับ
อ๋อโดนใบสั่ง โดนคนละใบครับ
โดนใบสั่งกันทั่วหน้าครับ รถผมโดนใบสั่งจนเฟืองแตกครับ
ใช่เหรอ
โอ้ที่แรกเขาขับมาเขาบีบแต่ปิ๊กปิ๊กผมว่าตกใจผมไปเลยแล้วตอนนี้แม่งไอ้ตรงที่ผมพาพี่ไปอ่ะข้างหลังอ่ะเราออกมามันจะเป็นทางรถไฟใช่ป่ะกลางเมืองอ่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
ผมเลี้ยวซ้าย
อ่า
กระบะมาผมเบรกจึ๊กรถดับปึ๊บสตาร์ทอยู่แล้วแหละเอาปั๊บปั๊บปั๊บ
เรียบร้อย
ผมก็บอกว่าพี่รถผมไม่ติดแล้วผมไปไหนไม่ได้แล้วโอ้บอก ดีเดี๋ยวเขาให้ไป
อ่ารถแอบเลย
รถพี่โอ๊ตเป็นไรครับ
ครับ
รถพี่โอ๊ตเป็นไรครับ
รถพี่มันกำลังมันค่อนข้างจะเยอะเกินไปนิดนึง
ตอนนี้ก็ รอ พวกกันนะครับผมเออ ก็คือ ไม่ผมพังนะทุกคนอาจจะได้ถ่ายฟุตเอานะทุกคนก็เดี๋ยวใส่เพลงใส่อะไรกันเอานะทุกคน
บอกเลยว่าเราจะต้องพักตรงนี้รถทรงใหม่พี่
อืม
ไม่สวย
สวยไหม
สวยสวยครับสวย
ลาวอ่ะ ไม่บอกคือลาวเฉย
พี่หลบหน่อยรถจะชน <laughs> นี่ก็มีเคอง KR ดงดงเด็ดเด็ดเต็มเลยนะครับผมวัยรุ่นพลังใบว่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยว โอ้พี่แบงค์เอาคำผ่านมาว่ะ อืม หน้าหายตาไปหลายคลิปเหลือเกินคุณไปไหนมาครับคุณช้างซิ่ง
รถก้อยห้างครับ
เย้ก็เขาไม่มาทำรถเขาสักทีครับมัวแต่ไป ลงลงลงเล่าที่หัวแต่สั่งนะเด่น
มั่วมั่วมั่วพูดพูดมั่ว
หัวแต่สั่งไอ้นี่หัวแต่สั่ง
เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาก็เชื่อกันหมด
ก็เขาเชื่อแล้วเขาก็ไปเขาไปเขาก็เห็นอยู่ไอ้ลงเล่าเปิดแล้วใช่ไหมนี่
หาพูดไป เปิดแล้วไปไหมล่ะ
นั่นทำไมรู้นี่ทำไมรู้เอ้ยพาไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวให้พาไปด้วย
ติด ติดตามข่าวสารผ่าน Facebook
อ๋อพาไปด้วยได้วันนี้นะ
ได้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 
โอเคนี่พี่แบงค์เอาอันนี้มาทุกคน บัตรคำผ่านนะครับอันนี้รถพี่โอ๊ต
นี่นี่นี่รถทำหมดสองสามสี่แสนนี่ดูมือลิงดูมือลิง
อะไร เออ ทำไม
ดูมือลิงดูดูดู
ได้มือลิงมือ
จะว่า
ยี่สิบบาท
ลิงเดิน
บ่แม่นเด้อนะ
ฮะดูดูนี่ดูนี่
มันเป็นงานมันเป็นงานอันนี้
บ่ บ่แม่นยี่สิบบาทเด้อนะ
เท่าไหร่
มันเป็นงานไทเทเนียม
เออมาบอกว่ามันเป็นเอาจะไปเบิ่งว่าเขาหาเล่นกันน่ะ
โอ้ยมึงหาเล่นอะไรมึงดูนี่นะดูนี่ดูนี่
มันเป็นงานไทเทเนียม
เขาหาเล่นกันสี่ห้าหมื่นมายี่สิบบาทจังได
ไทเทเนียมหรือไงมาสัมภาษณ์ป๋าเลยครับ
ป๋าโดนช้างซิ่งครับ
ป๋าโดนทั้งจริงเหรอครับ
อะไร ยังไม่ได้ทันขี่เลย
ได้โดนมาแล้วรอบนึง
โอ้โหลูกก็โตเขาทำไมโดนเขาเนี่ยครับ
ครับ ลูกโตนะครับหกหกครับ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อหกหกแล้ว
หกหกอาจจะมันบวมนิดนึงครับผมลูกมันสามารถบวมได้ครับ
เอาจริงหรือเปล่าเนี่ยผมผมรู้ใหม่นะนี่
ของมึงก็โกงเหมือนกันครับ
ไม่ไม่ไม่โกงครับไม่โกงครับ
ไม่โกงอะไรครับถ้าคนถ้าคนรู้ว่าใช้ลูกอะไรก็จะโกงครับ
ไม่โกงอะไรครับ
มันมัน
ลูก ลูกเจ็ดสิบด้วยเจ็ดสิบชักเจ็ดทำทรงบอกหกหกหกเจ็ดนะ
ใช่อ้าวแล้วถ้าสมมติว่าลูกเล็กอ่ะคือมันจะสตาร์ทสตาร์ทเป็นอย่างนี้ได้ไง
ก็พูดไป
เห็นไหมเบืองก็แตกอะไรก็แตกคนอื่นไม่เห็น
กำลังมันไม่ไหว
ไม่คือผมใช้แปดหกวอน
เป็นไร
ไม่เกี่ยว
แล้วมันมันฉุดไม่ขึ้นไง
มันมันอยู่ที่คนสตาร์ทว่าเป็นไม่เป็นถอยเกียร์ก็ไม่ยอมถอยไงนี่ทุ่ม
จะถอยยังไงก็ตำรวจมาผมก็หันปั๊บ
มันเป็นตำรวจ ให้มึงถามน้องๆน้องๆครับว่าคิดว่าทรงทรงใหม่ผมสวยไหมครับ
สวยสวยผมว่าสวยอยู่
เออเปลี่ยนทรงใหม่มันหล่อครับ
ผมว่าสวยนะแต่ว่ารถยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่พี่
เย้คนจัดหล่อ
คุณจัดมันหล่อครับจัดมาหล่อ
นี่ครับคนจัดครับบังโอ๊ตบังโอ๊ตแล้วก็โอ๊ตแล้วก็โอ๊ตนะครับผม
เดี๋ยวขากลับให้โอ๊ตขี่แล้วกันทั้งนั้นนะถ้ามันไม่ไหวอ่ะ
รถใคร
รถกูอ่ะ
ย
พี่โอ๊ตเขาจะ test
ี ขี้โกงขี้โกง
เออไม่ให้มันให้มันรู้ว่ารถคือการที่มันประจวบจากรถเรานะ
นี่อ่ะ รถทิปเอาคิวตามาด้วย
เออ
รถทิปคิวตาเปิดอยู่ใต้เบาะเนี่ย
คิวตาคิวตาเห็นแล้วเนี่ย
เฮ้ยเสียโทรมาว่ะ
เฮ้ยดูคันนี้ดิ
เค อาร์ มีแรงเปล่า
เออไม่คือไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าอะไรวะ
อะไรเนี่ย
ต้องต้องให้โอ๊ต test ทุกคันเพราะว่าจะได้รู้ว่ารถมันเหนียวไม่เหนียวเพราะว่าไอ้โอ๊ตมันบ้าอยู่แล้วไอ้โอ๊ตมันมันมันผ่านรถมันแล้วไง
แล้วพี่โอ๊ตเป็นไรเนี่ย
ทีนี้ ไม่ได้เป็นอะไร รถมันไอ้นี่เฉยมันนั่น
แต่เซ็งว่ะผมพูดในคลิปไม่ได้ว่ะกล้องไม่พัง
ไม่เป็นไรขี่ไปเฉย
เดี๋ยวผมใส่เพลงให้แล้วกันตอนนี้ผมแซงพี่พงพี่เฟรมอะไรเงี้ย
โอ้ พากันยังยังไม่มีให้เล่นเลยนู่นไม่ได้ทีหน้าเขื่อนเลย
โอเคทุกคนก็เดี๋ยวตัดไปที่ว่าตอนขับรถเล่นเลยแล้ว
ตัดไปตอนลูกเจ็ดสิบชักเจ็ดขี่ดีกว่าครับ
ไม่คือต้องบอกเลยว่าลูกมันสามารถบวมได้จริงครับใครใครใครได้ยินอาช้างพูดจะรู้ครับว่ามันบวมได้ไงพวกผมไม่สามารถบวมได้ครับถ้ากูเปลี่ยนน่าจะบวมได้เหมือนกัน
พี่อยากบวมหรือเปล่าล่ะโอเคไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนเจอกันเลย
อยากบวมหรือเปล่า
โอเคทุกคนตอนนี้เรากำลังจะออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแล้วครับ แต่ไม่ผมไม่ดีนะแต่ผมใส่ฟุตเอานะทุกคนนะ ใส่เพลงเอานะ
Dance dance ตามใจ
You are listening to Fuk Fit Remix.
Dance dance ตามใจ
Dance dance ตามใจ